หากถามว่า เดี๋ยวนี้ คนมักจะพูดกันว่า หมดกาลเวลาของมรรคผลนิพพานแล้ว ซึ่งความคิดของคนไม่ได้ปฏิบัติโดยอนุมานเอานั้น เขาคิดว่า มรรคผลนิพพาน คล้ายๆกับลูกไม้หมดฤดูกาล เขาเข้าใจกันอย่างมะม่วง ลำไย หมดฤดูแล้วไม่มีลูก แท้จริงสัจธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า เป็นของมีอยู่ประจำโลก คนที่เขาไม่เห็นธรรม อย่างตัวของเขาเอง ผู้พูดมีธรรมอยู่ในตัวของเขา แต่เขามองไม่เห็น พระพุทธเจ้า ตรัสรู้ก็ไม่ใช่แบกหาม หรือไปขนเอาธรรมมาจากไหน ผมเคยพูดอยู่เสมอว่า ธรรมที่เป็นของจริงของแท้ เรียกว่า ธรรมล้วนๆนั้นมีอยู่ แต่คนเราไม่เห็นธรรม หมายความว่า ธรรมคืออริยสัจ พระพุทธองค์ ก็ชี้เอาทุกข์ มีชาติทุกข์เป็นต้น สมุทัยก็คือตัณหาสาม มีกามตัณหาเป็นต้น นี่ธรรมแท้ๆ เป็นของจริง มีอยู่ในตัวของเราทุกๆคน แต่คนเราไม่เห็น ไม่รู้ คือปฏิบัติไม่ถึง ชำระใจไม่สะอาด ไม่เข้าถึงความบริสุทธิ์ จึงไม่เห็นสัจธรรมนั้น อีกแง่หนึ่ง ธรรมล้วนๆไม่มี มีแต่โลก อันนี้เป็นสำนวน คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโลก เป็นของโลกทั้งนั้น ชาติก็เป็นของโลก ชรา พยาธิ มรณะ ก็เป็นของโลก ตัณหาความทะเยอทะยาน กามตัณหา ภวตัณหา ล้วนเป็นของโลกทั้งนั้น ธรรมแท้ไม่มี แต่ว่าผู้ปฏิบัติตนของตน ให้เข้าถึงธรรม คือใจเป็นธรรม ใจปล่อยวางเรื่องความยึดถือทั้งหลายเหล่านี้ ใจเข้าถึงความสงบเยือกเย็น ปล่อยทั้งโลกทั้งปวงหมด จึงค่อยมามองเห็นโลก กลายเป็นธรรมหมด คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาติ ธรรมดา ที่มีอยู่อย่างนั้น เลยไม่เข้าไปยึดไปถือ จึงว่า ธรรมล้วนไม่มี มีแต่โลก ผู้มามองเห็นโลก ตามสภาพเป็นจริงอย่างไร แล้วไม่เข้าไปยึดถือ วางตามความเป็นจริงได้ สิ่งที่วาง และผู้วางเลยกลายเป็นธรรม มันกลับกัน มันเป็นสำนวน ถูกด้วยกัน ทีแรกบอกว่า ธรรมบริสุทธิ์มีอยู่ มรรคผลนิพพานไม่ใช่อื่นไกล คือผู้มาชำระใจของตน ให้บริสุทธิ์ด้วยปัญญาอันชอบแล้ว มองเห็นโลกตามสภาพความเป็นจริง ด้วยปัญญาอันชอบนั้น แล้วไม่เข้าไปยึดถือในโลกทั้งปวง จะเรียกว่า มรรคผลนิพพาน หรืออะไรก็ตาม คนต่างหาก เสื่อมสูญจากมรรคผลนิพพานก็เท่านั้น เพราะไม่ปฏิบัติให้เข้าถึงตรงนั้น พระพุทธเจ้า มาตรัสรู้ก็ไม่ได้เอามรรคผลนิพพานมาจากที่อื่น ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่ได้เอามาจากที่อื่นเลย สัพพัญญุตญาณ มารู้ของจริง ก็ของในโลกนี้ทั้งนั้น รู้ด้วยพระองค์เอง จึงเรียกว่า สัพพัญญุตญาณ พระสาวกทั้งหลาย ได้ฟังพระพุทธสาวก เหตุนั้น มันจะเรียกว่า มรรคผลเสื่อมได้อย่างไร ไม่มีเสื่อมหรอก อย่างทุกวันนี้ คนทั้งหลาย กลัวนักกลัวหนา กลัวศาสนาจะเสื่อมจากประเทศไทย กลัวลัทธิการเมืองต่างๆ จะมาเบียดเบียน และย่ำยีให้เสื่อมสูญ แต่ได้หารู้ไม่ว่า ผู้ที่พูดนั้น บางคนศีลห้าข้อ ก็รักษาไม่ครบเลยสักที นั่นพุทธศาสนาในตัวของเขา ได้เสื่อมไปแล้วไม่ใช่หรือ ถามว่าทำไมต้องภาวนา ทำไมต้องภาวนากัน ภาวนาทำไม จึงต้องหลับตา ทำไมจึงต้องนั่งขัดสมาธิ นี่แหละ มันมีหลายเรื่อง คำว่าภาวนานั้น ไม่ใช่แต่ว่า จะนั่งสมาธิหลับตาเท่านั้น จะอยู่ในท่าใด อิริยาบถใดได้ทั้งนั้น ภาวนาไม่ใช่การได้ เป็นการทิ้ง ทิ้งของไม่ดี ชำระของไม่ดี ที่มันติดที่ใจของเรา แต่เราไม่ทราบ ถ้าไม่ค้นหา ก็ไม่ทราบ และไม่ทราบจะเอาไปทิ้งที่ไหนด้วย เพราะเหตุนั้น จึงมาหัดภาวนา ให้มันเห็นของไม่ดี ที่อยู่ในใจเรา แล้วทิ้งของอันไม่ดีนั้นเสีย นี่คือการภาวนา เวลาเราหัดภาวนา ไม่ว่าอารมณ์ใด จะเป็นอานาปานสติ หรือว่าพิจารณามรณานุสติ หรือพิจารณาพุทโธ หรือกำหนดพุทโธก็ช่างเถิด เมื่อเวลาจิตมันเข้ามาอยู่ในจุดเดียวแล้ว จิตในขณะนี้ มันอยู่ในคณิกะ รวมบ้างไม่รวมบ้าง นิดนิดหน่อยหน่อย มันเกิดขึ้นมาตรงนี้แหละ ถ้าธรรมดาอารมณ์อดีต มันไม่มี เวลามันรวมลงปัจจุบันนี้ เรียกว่า อดีตมันรวมมาที่นี่แล้ว อารมณ์อดีตเยอะทีเดียว มันเป็นธรรมดา ตรงนี้แหละ คนขี้เกียจเบื่อหน่าย ก็ตรงนี้แหละ โดยมาก ยิ่งภาวนาก็ยิ่งหยุดหาความสุขไม่ได้ เราแก้ไขด้วยวิธีเอาปัจจุบัน อย่างง่ายๆที่สุด เอาปัจจุบัน อดีตอนาคตไม่มี เอาปัจจุบัน เอาอย่างง่ายๆนี้เสียก่อน ถ้าหากว่าเราจะตามอดีตที่ล่วงมาแล้ว ก็ให้ล่วงไปเสีย อนาคตที่ยังมาไม่ถึง ก็ยังมาไม่ถึง เราไม่ต้องส่งไปหามัน เดี๋ยวนี้ไม่มี เดี๋ยวนี้อยู่ในปัจจุบันเท่านี้แหละ อะไรเกิดขึ้น เวลานี้ กำหนดเอาเวลานี้ อดีตล่วงไปแล้ว ก็แล้วไป อนาคตยังมาไม่ถึง ก็ยังมาไม่ถึง เวลานี้ไม่มีทั้งสองอย่าง วิธีแก้กันอย่างง่าย ถ้าหากเราจะแก้โดยสาวหาต้นเหตุ ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นนั้น มันเกิดมาจากอะไร สิ่งนั้นมันเที่ยง หรือไม่เที่ยง เป็นสุข หรือเป็นทุกข์ แล้วก็ใครเป็นผู้ไปคิดทรงถึงมัน แล้วปล่อยวางปลายเหตุ มากำหนดอยู่ที่ต้นเหตุ คือใจ มีบางคนพูดว่า ถ้าหากธรรมะมีประจำตัวของเราอยู่แล้ว จะออกไปประพฤติปฏิบัติ ให้มันลำบากทำไม ที่พูดอย่างนี้จริงไหม มันก็ยังไม่ทันถูกแท้ ดังอธิบายมาแล้ว ธรรมะมีอยู่ แต่เรายังไม่เห็นธรรมะ เห็นก็เพียงตื้นๆเผินๆ ไปเห็นรูปนามด้วยตา ด้วยความคิดนึก อันนี้เป็นธรรมะ ที่เป็นความจำตามตำรับตำรา หรือผู้อื่นสอน แต่ยังไม่เห็นธรรมะที่เป็นของแท้จริง เห็นด้วยตนเอง เพราะฉะนั้น เราจะต้องมาฝึกฝนใจของเรา ให้มีพื้นฐานไว้สำหรับรับรองธรรม เนื่องจากฐานที่ตั้งของธรรมะ ดังอธิบายมาแล้ว ยังไม่ทันมี เหตุนั้น ธรรมะจึงไม่มีที่ตั้ง ดังนั้น แม้จะพิจารณาธรรมะอันนั้น จึงไม่ชัดเจน และไม่เห็นตามเป็นจริง เพราะว่า ธรรมะ ถึงแม้จะมีจริง แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะพิจารณาให้เห็นตามเป็นจริงได้ เหตุนั้นจึงจำเป็นต้องออกไปอบรมฝึกฝนใจของเรา ในที่สงัด หรือกับอาจารย์ผู้รู้ต่างๆ ให้มีที่ตั้ง เพื่อจะให้ภูมิของธรรมะ มาตั้งไว้อยู่ที่นั่น ก็คือจิต